เนาะเป็นหวัดหลายมื้อแล้วยังบ่ดีอยู่
น้ำมูกไหลย้อย
งามๆเลยพี่น้อง
ล้างอีกค่ะ
ใครอยู่อาสพรก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ ถั่วงอกนะคะ
ตีนไก่เราสิสุกอยู่บ่
สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าทุกคน ตอนนี้ก็ เรากำลังสิเฮ็ดเมนู กิน อะไรน้องเปิ้ล
อ่า เชียชวนหรือว่าจุ่มจีน
นั่นเอง น้องแม็กทำอะไรเนี่ย
ซอยซี้นจ้า
คุณต้องใช้เนื้อหมูกว่าจะกิโล
สามร้อยกิโลกรัม
ไปซื้อผู้ชาย นี่ทุกคนแล้วกัน วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีถั่วงอกที่เราปลูกเองเอาไปจุ่มมุ้ยโคตรแซ่บ ผักบงใจเอ่ยอะไรเอ่ยเส้นร้อนเอ่ย
ถ้าใครอยู่อาสพร
ฮอนดอกเอ่ยเฮ้ยได้แบบเพื่อนเส้นร้อนยังอีกถุงหนึ่ง ล้างอีกค่ะ
ใครอยู่อาสพรก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ ถั่วงอกนะคะ
พูนล้างถั่วงอกของเราอยู่ทางพูนเออเป็นคออยู่ คอแบคอไก่
เพราะว่าทรงนี้คุณอาสพรเบิ่งหลายได้ฝนเอ้ย
เหมาะ
อืมอันนี้เข้าไปใส่กระทักเอง ยูทูบเบอร์
ฮะ ใช้ลาย เออผักบัวละพาพร้อมทุกคนเลยแม่พรกำลังไปเก็บผักบัวละพา ไปเบิ่งดีกว่า ไปป้าน้องแม็กกี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ เก็บผักบัวละพาก็ทุกคน ก็กะแหกเป็นค่ะเป็นว่ายังมูดีอยู่ นี่ โอ้
จะเก็บไปก่อน
มันต้องตลอดได้ไง เอาตัวใดนะ
มันยาวแหละตัวนี้กำลัง มันไกล
เอ๊ะไม่มาก อืมหยอดมันยังงามอยู่พี่น้อง อืมหอมจริง พูดเยอะไม่ได้เป็นหวัด น้ำมูกใหญ่ๆย้อย
สาเหตุเนาะเป็นหวัดหลายมื้อแล้วยังบ่ดีอยู่
น้ำมูกใหญ่ๆย้อย
งามๆเลยพี่น้อง ปลูกเอง อยู่สวนโคเฮิรน
อืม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 
สลาแต่ก็ปวนเนี่ย
อืม
เพิ่มมากเป็นจังซื่อเพิ่มมากจังซื่ออยู่จาน
รักก็ก็บ่ นั่นแหละจังหวะแม่ว่าซื้อในกระเป๋ากับซื้อกระซื้อไปเที่ยงมาก ก็พอแล้วบาท
มันคิวได้บางคนก็
สบายดีทุกคนสาวลินสาวผู้ไทยเด้อฝากติดตามด้วยเด้อทุกคน
มาเก็บผัก ไม่ได้มาโฆษณาซ่อง
โฆษณาแน่เห็นมาแกซองยังบ่ผ่านพี่น้องเอ้ย ปะดันซองแน่ นี่เบิ่งพี่น้องขนาด
งาม
งามงามงามคือคนเลย
คันคันมันยังบ่ได้ให้งามอ่ะ
รอดแล้วนะมาคุณ
สิได้ปันได้ก็
แต่ที่หัวงอก
ผักขมมันบ่เป็นตายแล้วบ่
เอ้ยแม่นเขาคบกินหมดแล้วนะซื้อสมชื่อว่าเขาคบแล้วแม่น
อืมผักขมนะทุกคนมันตายไปละ ไม่เป็นตายแล้ว
สิมาเฮ็ดแจ่ว
ว้าว
เสพไฟ
ใส่อันนี้
เออ
อืมก็ยาเด้
เอ็ดสอง
อืมสิบเอ็ดหนึ่งมายุ่งกินฮอตตาตายแล้ว
ไม่กลัว ตายแล้ว
แปดสอง
หยุดหยุดยังบ่พร้าวตำอันนั้นแน่ตำผงเค็มกับมาเพชรแห้งแน่หมดก่อนก็ได้ เอาลงก่อนหออย่ามันอันนี้ไหม
ได้เลย คุยกับข้าวคนบอลเป็นอย่างอื่นมั้ง
น้ำมันแห้งแล้วหน่อยหนึ่ง
คุยกับอยู่เลย
ใจเย็นลูก
อ่าหอมแล้วทุกคนเลยหาเอาลง
อืมซอมบี้สิกัด
น้ำมาเบิ่งดูนี่ มา ทุกคนเอ้ย
หอมตำตำดังอันมือกล้อง
อืม สุดยอดสุดยอด แล้วเราก็ใส่แจ่วใส่สดลงไป
ใช่หมดเลยดิ
อืม น้อยหนึ่งกับบ่ให้ย่างพี่น้อง คิ้วคิ้วคิ้ว คิ้วโหดหอมหลายเลย เป็นตาแสบอยู่ว่าพี่น้อง เป็นรสชาติจัดจ้านมื้อนี้นะ
อืม หอม
เอาเฮ็ดไฟบ่แห้งไปเลยนะพี่น้องไฟปานกลาง เดี๋ยวมันไหม้ อ่าเบิ่งเนื้อแจ่วมันเลยนี่
เข้มข้นละลาย
ทุกคน
โอ้เลยแหละแบ่งถ้วยเป็นมือค้าแต่น้ำแทน
รู้จักแล้ว
อืม
เอาเอาซีนลงไป
อย่าโคนโบแล้วมึงทำไมแบบเป็นกินในความให้
อืมทุกคน
เป็นสาวเยอะ
ว้าวตก เสียงจวดจ้วพี่น้อง น่ะ
ว้าว น้ำลายไหล
เฮ็ดน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งจะเต็มกระซ่า
มอมอน้อยเลย
ตอนนี้เรากินข้าวน้อย
ทุกคนเลย นั่งหน้าเอาจานให้เลยเนี่ย เออก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันซุกออกมาจ้า
โอ้ยฟ้าเผาทำไมจะหอมๆ เสียงสวดเอ้า เก็บไปล้างเลย <laughs> หมดก่อนหมดก่อน
กินใกล้หาสุกอยู่บ่
มันสิต้มอยู่แล้วว่า
ทุกคนต้ม อ่าทุกคนเลย หอมทะลุจอ
ในคลิปในคลิปในคลิปน้องนาลีพักตัวละน้องฝนเป็นบ้าเหรอคะหรือเสียสติคะทานยาไม่ครบหรือเปล่าหนู
ไม่ได้ทานค่ะยามันไม่อร่อย
ยาไม่ไม่อร่อย ยาบ้านไหนอร่อยบอกแน่
ยาบ้า
เราไม่ชอบกิน
ยาบ้านไหนอร่อยเนาะทุกคน อันนี้แล้วก็เราจะสิตักแบ่งไว้เนาะ ถ้าเราใส่เบอร์นี้โอ้ยเผ็ดพอดีเลย อืม เอาแบ่งไว้ที่สองห่อพี่น้อง เราจะใส่น้ำลงไปเลย
โอ้ย คิดว่าสิแหง
ทุกคน สีมันก็เป็นตาทานอยู่บ่ น่าทานอยู่เนาะ
อย่าทำให้น้องฝนหัวได้ไหมเดี๋ยวจะมีคลื่นบลักออกมา
อืม
ทุกครั้งที่ได้เธอ บาร์ที่ใช่อีกคนนะ
โอ้แล้วเราก็สิเอาผักลงไปแล้วก็อบไว้พี่น้อง อืม
แค่ท้องได้บไดีกินส้มเนาะ
ผักบง แล้วก็ถั่วงอกมื้อนี้เน้นถั่วงอกมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็ คอนดอกแดง
คอนดอกแดง
หรือว่าไส้กรอกแดง
ต้องค่ะ
อืม
แค่ใคร
พี่น้อง มาเด้อมาเด้อทุกคน ใส่น้ำตื่มก่อนน้ำน้อยพี่น้อง
บ่น่ากินส้มเลยกู
แล้วก็เอาอบไว้พี่น้องแบบนี้นะ พอก่อน
นี่เป็นแซ่บบอทุกคน ว้าว สุกแล้วทุกคนจ้า นี่
นะ เกี่ยวพะโลดน้ำที่มีจากแมท
อู้
ไปนี่บอกเออไปตัวนี้
อาทิตย์ถ้วยแม่กับแม่กันห้าคนคนละถ้วย
อืม บ่มีบ่มี
ยังทันได้ปรุงได้ปรุงนะแม่
อืม
ว่าปรุงกับบ่ปรุง
อืมมันพอดีก่อนนะหม้อได้
เอา ยังไม่ได้ปลุกดิ
เดี๋ยว
มากินน้ำกัน อืม
มาเลยคนละที่
แซ่บ
กินดังๆกินเขาเบิ่งมันตอดวับสดไอ้มันญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
โหดก็ออกมาพักผลอันยักษ์ไปพุ่น
เดียว เสียงดัง
เพิ่นจำนำไม้มึงเนี่ย
เสียงดังเลยญี่ปุ่นกินมันฮ้อนเสียงดัง
มาหนังคุณเจ้าเสียตา
จังหวะนี้นี่พี่น้อง
แต่หากว่าดังอยู่มณฑลมันได้เลย
อืม
เรื่องอยู่
ถั่วงอกอร่อยเยอะ
สาธารณะโลคิวโลเสียงเนี่ย
เนื้อหมูสองร้อยกิโล
สาม
เออสามร้อยกิโล
เปิดน้ำมันร้อนพี่น้อง
ค่ะบอกเพิ่ม อืม หาเลย
แซ่บๆพี่น้องอืม
เยี่ยม แซ่บบอน้องแม็กกี้ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
กินดู กินดู กินดู
ขอขอน้ำหน่อยจอกอยู่ทางคุณเลย
อากาศร้อนๆพี่น้อง
กินยำหนาวกินดาวคือกันกินหนาวหมอ
อืม
ในนางคือไฟโพด
ขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่เตาถ่าน ตีหัวพวก
อืมกินนะ
มาได้พี่น้อง
เอาไหม
มาได้พี่น้องทุกคน
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนเด้อ
เป็นอะไร
ขอตัวกินก่อนทุกคนได้บ้าแหลกบ่ได้เจ็บคอ
แซ่บ
ย้องกินเด้อย้องกินเด้อ
แซ่บคือคนเห็นทุกคนคนเห็นกับงามงาม
อืม
บริร่างไฟเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่น้องกันไหล
โอ้ร่างไฟ
หลายไปเลยผมบอก
แม่งเลย บ๊ายบาย
แปดโล